รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hello everyone,
Hello everyone, welcome to English Chit Chat for Primary six
welcome to English Chit Chat for Primary six Episode three
three สวัสดีครับเด็กๆครับ
ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ English Chit Chat สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
ครับและในวันนี้นะครับก็เป็น episode ที่ สาม แล้วนะครับที่เรามาพบกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับสำหรับ episode ที่ผ่านมานะครับหรือว่า อี พี สอง ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็ได้เรียนรู้เรื่อง introduce yourself ก็คือการแนะนำตนเองใช่ไหมครับครูตุ่นครับ
ค่ะ แล้วทิ้งท้ายนะคะที่ครูตุ่นและครูไอซ์ฝากเด็กๆให้ร่วมสนุกกันค่ะ ผลเป็นไงบ้างคะครูไอซ์
โอ้ มีเด็กๆส่งคลิปแนะนำตัวเองมาเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีรางวัลเนาะ เดี๋ยวเราไปคัดเลือกแล้วก็จะประกาศรางวัลนะครับ ตอนไหนครับครูตุ่นครับ
ค่ะ เราจะประกาศรางวัลรายชื่อผู้โชคดีนะคะ วันเปิดเทอมเลยค่ะ
ครับ แล้ววันนี้นะครับแน่นอนครับดำเนินการมาถึง อี พี ที่ สาม แล้ว ก็ยังมีสาระดีๆมาฝากเด็กๆเช่นเคยครับ
เอ๊ะวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะ
อืม วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เด็กๆผ่านตามาเยอะพอสมควรเหมือนกันครับครูตุ่นครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ประโยคในเรื่องนี้เราใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็สำคัญด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เอาไปใช้สอบหรือว่าไปต่อยอดได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือเรื่อง
เรื่อง
เรื่องอะไรดี เรื่อง เรื่องเรื่อง
ทันทันทันเรื่องนั้นก็คือ topic ของเราวันนี้ก็คือเรื่องของ
Question
question words ค่ะ
words ครับ
question words ซึ่งเป็นยังไงคะครูไอซ์ถ้าแปลตามตัวเลยอะค่ะ
อ๋อ เอา เอา question ก่อนนะครับ question ก็คือคำถามนั่นเองครับ
ค่ะ question คือ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต่อไป words ครับ word
words นะคะเผอิญมันเติมอะไรคะ
มันเติม s ครับอ่า
เติม s เนาะแต่ถ้า word ธรรมดาก็จะแปลว่าคำใช่ไหมคะ
มันเติม s เข้าไป ครับใช่
เติม s มาก็หลายคำเพราะฉะนั้นถ้าเราแปลตามตัวเลยก็คือ
ก็เป็น เป็นคำถาม ใช่ไหมครับ ถามคำที่ใช้
ในการถามหลายคำ
ในการถามหลายคำหรือเปล่า
เอ๊ะ หรือเปล่า
หรือยังไงเอ๊ะ
อ่า
อ่า
อ่าเดี๋ยวเด็กๆจะสับสนนะคะ วันนี้ครูตุ่นและครูไอซ์ก็
มีสิ่งมาให้เด็กๆลองลองคิดก่อนว่า เอ๊ะ question word เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะลองนึกสิครับ
ใช่ อยากจะให้เด็กๆลองคิดสักนิดนึงก่อนที่ครูตุ่นและครูไอซ์
อ่า
จะเฉลยนะคะ
โอเค อ่ะ ให้เวลาติ๊กตัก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  คิดออกหรือยัง
เด็กๆน่าจะคิดออกแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วครับ
โอเค งั้น ลองดูนะคะว่าคำตอบที่ได้จะตรงกับที่ครูตุ่นและครูไอซ์เฉลยหรือเปล่า งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ Let's go ค่ะ อย่างที่บอกกันไปแล้วนะคะว่า topic ของเราวันนี้ก็คือ question words นั่นเองค่ะ
Word นั่นเองครับ
ลำดับแรกเราก็มาดูกันเลยว่า question words เนี่ยคืออะไรคะ
ครับ question word นะครับก็คือคำที่ขึ้นต้นประโยคคำถามเพื่อให้ผู้ตอบเนี่ยบอกข้อมูลหรือเรื่องราวที่อยากทราบนะครับคำเหล่านี้จะขึ้นต้นประโยคเสมอนะครับและขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช ครับ
ค่ะ มาดูตัวแรกกันเลยค่ะ เห็นปุ๊บคุ้นชินกันเลยทีเดียว เชื่อว่าอ่านได้ทุกคนและรู้ด้วยว่าความหมายคืออะไร คำแรกของเราก็คือคำว่า what what ซึ่งก็แปลว่าอะไรนั่นเองค่ะ ใช้ในการถามอาชีพ ชื่อบุคคล สัญชาติ สิ่งของ เวลา สิ่งที่ชอบ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ วันวิชา เป็นต้นนะคะ อย่างเช่น ประโยคที่ให้มาค่ะ What is your name? What is your name? ซึ่งเป็นประโยคที่เบสิกพื้นฐานเรารู้กันอยู่แล้วนะคะ และ What subject do you like? What subject do you like? คุณชอบวิชาอะไรนั่นเองค่ะ
ต่อมานะครับ where ครับ where แปลว่าที่ไหนนะครับ ใช้ถามสถานที่คำตอบต้องเป็นสถานที่ เช่น where is my book? Where is your house? แบบนี้เป็นต้นครับ
Next นะคะ when when แปลว่าเมื่อไหร่นะคะ ใช้ถามเกี่ยวกับเรื่องของเวลา ช่วงเวลา วันเดือนปี เป็นต้นค่ะ Example นะคะ When is your birthday? When is your birthday? และ When do you study English? When do you study English?
ต่อมานะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ why why แปลว่าทำไมนะครับ ใช้ถามเหตุผลต้องการทราบสาเหตุหรือเหตุผลนะครับคำตอบเนี่ยมักใช้ร่วมกับคำว่า because นะครับ เพราะว่า เช่น Why did you come late? Why did you come late? Because I missed the bus. Because I missed the bus.
Next นะคะคำว่า who who ก็คือใครนั่นเองค่ะ ใช้ถามเกี่ยวกับบุคคล โดยบุคคลนั้นจะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ เช่น Who is your new teacher? Who is your new teacher? หรือ Who is your older brother? Who is your older brother?
ต่อไปนะครับ whose ครับ whose ใช้ถามคำถามเกี่ยวกับคำแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับ เช่น Whose car is it? Whose car is it? หรือว่า Whose book is that? Whose book is that? ของใครนั่นเองครับ
ค่ะ ถัดไปนะคะคือคำว่า which which อันไหนสิ่งไหนค่ะ ใช้ถามเพื่อให้เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เช่น Which shirt do you like? Which shirt do you like? คุณชอบเสื้อตัวไหนค่ะ หรือ Which one do you want? Which one do you want? คุณชอบอันไหนค่ะ
มานะครับหนึ่งตัวนะครับ how how อย่างไร ใช้ถามเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เช่น ราคา สุขภาพ อายุ ความสูง หรือวิธีทำบางอย่างนะครับ เช่น how tall are you? How much is it? How old are you? How are you? แบบนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ แล้วเพิ่มเติมนะคะ มีมากมายเลยนะคะที่ใช้ how ขึ้นต้นในการถามได้นะคะ ก็คือ how tall, how old, how far, how long, how much, how many ค่ะ
ครับเอาละครับ เมื่อเรานะครับเรียนรู้เกี่ยวกับ ดับเบิลยู เอช question หรือว่า question word มาแล้วนะครับ ถึงเวลานะครับทดสอบนะครับหรือว่า
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรดีครับคุณตุลครับ
มาทดสอบความรู้ความเข้าใจของตัวเองค่ะ
อ่าความรู้ความเข้าใจครับ
จากที่เรียนไปเบื้องต้นนะคะ ที่ครูตุ๋นและครูไอซ์ได้อธิบายไปเบื้องต้น ดูซิว่าเรามีความรู้ความเข้าใจประมาณไหน สามารถทำแบบทดสอบที่ครูไอซ์และครูตุ๋นนำเสนอวันนี้ได้หรือเปล่า
ใช่ครับกติกาของเราคือถามเร็วตอบเร็วใช่ไหมครับครูตุลครับ
อ่า ใช่ค่ะ อย่าให้เกินสิบวินะคะ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าครูจะเปิดแบบฝึกหัดให้เด็กทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ครูก็จะจะเฉลยกันเลยนะครับพร้อมแล้วไปที่ข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ
อ่า ค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ A and B นะคะ Question words คือตัวไหน A ค่ะ dot dot is the road. B ten kilometers ten kilometers สิบกิโลค่ะ เอ๊ะสิบกิโลนี่เป็นอะไร เป็นน้ำหนักหรือเปล่าคะ ไม่น่าจะใช่ สิบกิโลเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเรา ติ๊กตอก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 ตอบค่ะ คำตอบของเราก็คือ
ตอบได้เลยตอบได้เลยตอบได้เลย
how long.
อ่า how long is the road นั่นเองนะครับ
Okay, next.
A กับ B เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเคยนะครับ dot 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 color do you like? B ตอบว่า I like orange. I like orange. Orange.
ติ๊กตอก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 
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
answer เลยค่ะ โอเค เชื่อไอซ์เฉลยเลยค่ะ
ตอนนี้ตอบอะไรครับ
โอ้ไม่ยากนะคะ
ใช่ครับ ตอบเลย
คำตอบก็คือ what นั่นเองค่ะ
What
What color do you like?
do you like? What
I like orange.
Orange นะครับ
Okay, next.
Next.
โอ้โห ประโยคนี้ค่ะ The dot is it now? มีรูปให้ดูด้วยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พื้นฐานป .สี่ ต้องมาแล้วค่ะ It's ten past three. โอเค It's ten past three เป็นเรื่องของการบอกเวลาค่ะเพราะฉะนั้นคำขึ้นต้นในการถามค่ะ
ลานั่นเองนะครับ
ใช้คำว่า ติ๊กตอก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 โอเค The answer Is what
What
time
time What time is it นะครับ ก็ใช้ถามเวลานั่นเองเนาะต่อไปครับอีกหนึ่งข้อครับ
ใช่ค่ะ
Dot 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 is your English teacher ตอบว่าอะไรครับ B ตอบมาว่า Miss Jasmine นะครับถามว่า ถามว่าอะไรเอ่ยอ่าเด็กๆคิดเลยครับ ติ๊กตอก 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 คุณครูตุลเฉลยได้เลย
เขาตอบมาเป็นชื่อของบุคคล เพราะฉะนั้นค่ะ จากที่เราเรียนมาเราควรใช้ question word คำว่า Who is your English teacher เพราะฉะนั้นคำตอบคือ who นั่นเองค่ะ
โอเคครับ
ถัดไปเลยค่ะครูไอซ์ dot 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 are you come from Are you come from คำตอบค่ะ I'm from Japan I'm from Japan เอตอบเป็นประเทศค่ะเป็นสถานที่
ประเทศมา ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดูนะคะ เรียนก่อนหน้านี้แล้วเข้าใจ ตอบได้เลยทันที ติ๊กตอก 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 คิดเลยค่ะ หลายคนได้คำตอบแล้วครูเฉลยเลยค่ะ คำตอบก็คือ Where are you come from
Where are you come from นะครับ Where are you come from
คุณมาจากที่ไหนนั่นเองใช้คำว่า where ค่ะ
Where ต่อไปนะครับ dot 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 book is this book is this นะครับ B ตอบมาว่า that's mine เออ sorry นะครับ it's mine ขอโทษทีครับ it's mine นะครับอ่า
หนังสือเล่มนี้เป็นของฉันนั่นเอง
ของฉันเองแสดงว่าต้องถาม ถามอะไรเอ่ย ถ้าเด็กๆเรียนมาก็จะจำได้นะครับว่า ติ๊กตอก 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 ถามหาเจ้าของนั่นเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นคำที่ใช้ในการถามหาเจ้าของก็คือคำว่า
อ่าถ้าถามหาเจ้าของ whose นั่นเองนะครับ whose นะครับ whose นะครับ
ค่ะ
ที่แปลว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นของใครนะครับ เขาก็ตอบว่าเป็นของฉัน
ฉันนี่เองถัดมาค่ะ dot dot does it cost เห็น cost ปุ๊บพูดของเรื่องพูดถึงเรื่องราคานั่นเองค่ะ answer มาเลย it's two hundred and fifty baht
อ่า
เพราะฉะนั้นอ่าเป็นการถามหาเรื่องของราคา
อัน
ซึ่งต้องพูดถึงเรื่องเงิน เอ๊เงินเนี่ย นับได้ไหมคะเด็กๆ นับได้ไหมคะครูไอซ์
เงินนับไม่ได้
แต่เด็กบอกว่านับได้อะค่ะหนูก็นับเวลาจะซื้อของก็จ่ายเงินเลยก็นับได้
ใช่
แต่จริงๆแล้วคำศัพท์ที่เป็นเรื่องของเงินนะคะ money ในภาษาอังกฤษเราเป็นคำศัพท์ที่นับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาถามค่ะ ใช้คำถามว่ายังไง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ให้คิดก่อน
หมดเวลา
โอเค
คำตอบคือ
คำตอบของเราก็คือ
how much
how much นั่นเองค่ะ how much ใช้กับสิ่งที่
how much นับไม่ได้
นับไม่ได้นะคะ คำนามที่นับไม่ได้ค่ะ
โอเคครับ ต่อมานะครับ dot dot is your favorite singer dot dot is your favorite singer นะครับ B ตอบมาว่า I like Jennie นะครับ He is talented นะครับ
เป็นเรื่องของความชื่นชอบนั่นเอง
อ่า
เอ๊ะจะใช้คำไหนดีคะ คิดเลยค่ะเด็ก
ตัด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 หมดเวลา
ๆ โอเค คิดเร็วตอบเร็วนะคะ คำตอบของเราก็คือ question word คำว่า what ใช่ไหมคะคุณไอซ์
ใช่ไหมเอ่ย What is your favorite
ใช่หรอ
singer ไม่ใช่
Oh my god ขอใหม่นะคะ
ต้องเป็น
เขาเขาตอบเป็นคนน่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นคำว่า Who is your favorite singer
Who your favorite singer นะครับ
โอเค
อ่า นะครับ โอเคครับ ต่อมาครับ
โอ้โห ประโยคนี้ dot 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 are you dot dot are you มาดูที่คำตอบค่ะ I'm one hundred seventy-five centimeters tall พูดถึง tall พูดถึงเรื่องของความสูง เพราะฉะนั้น question word ของเราใช้อะไรดีนะ ติ๊กตอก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 บึ้มหมดเวลาค่ะ ใช้คำว่าอะไรดีคะเด็กๆ
ใช้คำว่า how
How
tall are you
tall are you โอเค
How tall are you นะครับ ต่อมานะครับ dot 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 is your favorite boy band อ่า I like B T S นะครับ I like B T S B T S นี่คือชื่อวงนะครับ
ฉันชอบรถไฟฟ้าอ่ะไม่ใช่เหรอคะ
โอเค
ฉันชอบบี
ฉะนั้น
ที เอส
อันนี้เนี่ยถามเป็นกลุ่มคนใช่ไหมครับอ่าถามเกี่ยวกับ boy band เป็นชื่อ
ค่ะบอยแบนด์นะคะ เป็น ชื่อวง ค่ะ
วงเป็นกลุ่มอ่ะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยควรจะตอบว่าอะไรอ่ะติ๊กตอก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 
หมดเวลาค่ะ คำตอบของเราก็คือ
คืออะไรครับคุณถูกครับ
คำตอบของเราไม่ใช้ what นะคะ ไม่ใช้ why นะคะ ไม่ใช้ when ค่ะ เขาบอกว่า I like บี ที เอส เพราะฉะนั้น คำตอบของเราก็คือ Who is your favorite boy band?
Boy band นะครับ ต่อมา dot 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 do you study English? I study English on Mondays. Do you study English? I study English on Monday.
เด็กๆดูตรง on Mondays นะคะ จะมี s เอ๊ะ ปกติเราไม่ใส่นะคะ แต่ถ้าใส่อย่างเงี้ย หมายความว่าทุกๆวันจันทร์เลย เราจะต้องเรียนอะไรคะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษค่ะเขาตอบเป็นช่วงเวลานะ
ครับ
เป็นวันอะเพราะฉะนั้นคำที่จะใช้คืออะไร คิดค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาค่ะ
ข้อนี้
คำตอบก็คื
When นั่นเองใช่ไหมครับอ่า
ถูกต้องค่ะ
When do you study English นะครับ
เมื่อไหร่ล่ะคะที่คุณเรียนภาษาอังกฤษกัน อ๋อ เรียนวันจันทร์ทุกๆวันจันทร์นั่นเองค่ะ
ทุกๆวันจันทร์เลยนะครับ ต่อมาครับ
แหมประโยคนี้ easy มากๆเลยนะคะ เชื่อแน่ๆว่าเด็กทุกคนตอบได้
ใช่ครับ
อ่ะให้คิดเลยละกัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
หมดเวลา อันนี้ง่ายมากนะครับ
โอเค ตอบพร้อมกันเลยค่ะ How old are you?
How old are you? How old are you?
How old อายุเท่าไหร่นะคะ I am thirteen years old อ่าระวัง
Old.
s นะคะ years old โอเค next ถัดมาค่ะเป็นเรื่องของนี่เลย The money do you have? Money do you have? Have แปลว่ามี money แปลว่าเงินอ่าคุณมีเงินอยู่เท่าไหร่ เขาตอบว่าอะไรคะ I have five hundred บาท มีอยู่ ห้าร้อย บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้น ข้อนี้เคยผ่านหูผ่านตามาแล้วนะคะ นักเรียนน่าจะตอบว่าอะไรดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกค่ะ โอเค หมดเวลา คำตอบก็คือ ใช้อะไรคะเด็กๆ How much หรือ how many คะ คำตอบก็คือ How much money do you have? How much money do you have? I have five hundred บาทนั่นเองค่ะ
ต่อมานะครับ dot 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 is Jin from dot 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 is Jin from He is from South Korea. He is from South Korea อันนี้ก็บอกเป็นสถานที่มา เป็นชื่อประเทศมาครับแต่มาจากเกาหลีใต้ฉะนั้นข้อนี้เนี่ยนะครับเด็กๆควรจะตอบว่าอะไรดี ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอกนะครับ ข้อนี้ก็ต้องตอบเป็น where นั่นเองนะครับ Where is Jin from นะครับ Where is Jin from โอเคครับ
ถัดไปนะคะ Dot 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 is your mother? Is your mother อ่าคำถามค่ะ dot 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 คุณแม่ของคุณ แต่มาดูคำตอบนะคะ She is in the kitchen. She is in the kitchen คล้ายๆกับประโยคที่ผ่านมาเมื่อกี้เลย คำตอบระบุสถานที่ไว้ เพราะฉะนั้นคำถามต้องใช้ question word คำว่า ติ๊กตอก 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 บึ้มค่ะหมดเวลา ตอบอย่างเร็ว one two three. Where is your mother? นั่นเองค่ะ
อ่าต่อมา dot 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 is the flight from Bangkok to Tokyo dot dot ก็คำตอบตอบมาเป็น about five hours นะครับ hours นะครับความว่า เออเขาเรียกอะไรเที่ยวบินนะครับจากกรุงเทพไปที่โตเกียวนะครับเขาตอบกลับมาประมาณ ห้า ชั่วโมง ฉะนั้นตอบมาเป็นระยะเวลานะครับอ่าจะต้องถามว่าอะไร ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอกนะครับ หมดเวลา ข้อนี้เนี่ยต้องถามเอ่อระยะระยะเวลาที่ใช้ในการเดินทางนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ถามว่า เอ้ยข้อนี้ควรจะตอบว่าอะไร
มันยาวนานเท่าไหร่
อ่ามันยาวนานเท่าไหร่
จากกรุงเทพไปโตเกียวเนี่ยค่ะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ
How long is the flight from Bangkok to Tokyo นะครับอ่าต่อมาครับ
โอเค Question word ถัดมาของเรานะคะก็คือ Dot is the baby crying? ทำไมเด็กคนนี้ร้องไห้อะมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นต้นประโยคในการตอบ เป็น keyword ของเราเลยค่ะ because because she is hungry อ่าเพราะว่า เพราะว่าปุ๊บรู้ทันทีเลยว่ามันเป็นเหตุผลเพราะฉะนั้นการถามค่ะ
เหตุผล
ใช้คำไหนดีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาค่ะ
ติ๊กตอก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  หมดเวลาครับ
โอเค คำตอบของเราก็คือ Why is the baby crying?
Why crying?
ใช้ why นั่นเองค่ะ
โอเคครับ ต่อมานะครับข้อนะครับ dot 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 cats do you have? Cats do you have? บีตอบมาว่า I have four cats. I have four cats.
นิดนึงนะคะครูไอซ์สังเกตคำว่า
ครับ
cats นะคะ cats เติมอะไรอยู่ด้านหลังคะ
เติม s ครับ
แสดงว่าคำนี้เป็นคำที่นับได้หรือไม่ได้คะ
Cat นับได้ครับ นับได้
ได้เพราะฉะนั้นคำที่นับได้ค่ะ เราจะใช้อะไรในการขึ้นต้นประโยคในการถามเรื่องของจำนวนคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดเลยค่ะ
ใช่ครับ ติ๊กตอก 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 หมดเวลา
เฉลยเลยค่ะครูไอซ์
เฉลยได้เลยนะครับ How many cats do you have ครับ How many cats do you have เห็นไหมครับว่าคุณครูตุ่นเนี่ยพยายามจะเน้นให้เด็กๆจำว่าอันไหนนับได้และก็นับไม่ได้เพื่อที่จะเลือกใช้คำถามได้ถูกต้องนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายครับเด็กๆครับ
ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ the last question ของเราวันนี้ค่ะ Dot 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 shirt do you like? Dot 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 shirt do you like? I like the purple one. I like the purple one. มีอยู่สามตัวค่ะ แต่เขาเลือกที่จะชอบไปหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นอ่าคิดสิคะว่าน่าจะใช้ question words ตัวไหนคะ ติ๊กตอก
เป็นคำที่ให้เราเลือกเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเอง
อย่างใดอย่าง
ติ๊กตอกหมดเวลาครับครูตุ่นครับ
หมดเวลาค่ะ คำตอบของเราก็คือ Which shirt do you like?
Which shirt do you like นะครับ
โอเค
I like the purple one ก็คือชอบสีม่วง
Yes. ค่ะ
นะครับ
จบกันไปแล้วนะคะกับคำถามที่เอามาทบทวนความรู้ให้กับเด็กๆในวันนี้ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากเรียนรู้เรื่องของ question words และร่วมทำแบบทดสอบกันไปแล้วค่ะ
ครับเด็กๆอย่าลืมนะครับหมั่นทบทวนแล้วก็ลองฝึกใช้บ่อยๆนะครับเพื่อที่เราจะจะได้มีเอ่อทักษะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ฝึกทบทวนบ่อยๆอย่างที่ครูไอซ์ว่านะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวค่ะ
สำหรับวันนี้ครูตุ่นและครูไอซ์ขอตัวลาไปก่อน
ค่ะ เจอกันเร็วๆนี้นะคะ See you soon.
บาย